อ่า นี่สวัสดีกันด้วยนะครับ มาวันนี้ โอ้ยเนาะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวแป๊บ อืม ออกแกมมาที่ไม่จำเป็นนะครับ อืม อันนี้ก็ปิด ปิดไป ปิดไป โอ้ย ปิดไป อ่า เรามาอยู่ในเกม Rust นะครับ ซึ่ง Rust เนี่ย อ้าว อัลฟาหายแล้วอะ ตอนนั้นมันยังมีอัลฟาอยู่นะครับ ตอนนี้ครับ เซิร์ฟที่ผมเล่นก็เป็นเซิร์ฟไทยครับ ดูคนในเซิร์ฟก่อน Rust นี่มีนี้ตอนแรก เล่นคนเดียวนะครับ ในเซิร์ฟนี้ มันรีเซิร์ฟใหม่ฮะ คลิปไม่รู้มันจะกระตุกบ้างนะ ตรงนั้นเออ เท่าที่ผมสำรวจมานะ ตรงนั้นมีพี่หมีครับ หมีภู น่ารักจุงเบย ตุ้ย น่ารักตาย เคยโดนมันฆ่าด้วยนะครับ ลุมตบ airdrop ใช่ไหม รู้ดีไม่ต้องพอแล้ว มา เรามาครับ เฮ้ย หินไม่พออีก เออ แทนที่เราจะเตรียมการให้เรียบร้อยนะ เดี๋ยวเดินตรงนั้นนะครับ บนสันเขาบนนะ ตรงนู้น เขา วิ่งนะครับ หรือไม่อาจจะเจอ เฮ้ย อะไรแดงๆ อือหือ ใช่เลย หมีแดงครับ ผมชอบเรียกว่าหมีแดง อืม นะครับ คุณจะเห็นว่ามันเป็นสีแดง ตอนแรกผมอยู่ ไม่เห็นมีหมีครับ เดี๋ยว อืม อะไรนะ เที่ยงคืนรีใหม่ What the fuck Facebook Hatchet มา Stone Hatchet หมีแดง แมงดีครับ ถ้ามีเสียงเข้าก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ อ่ะ ไม่รู้จะมีเสียงเข้าเปล่า แล้วแล้วแล้วรีบตัดไม้ดิ เออ ไม่ทันการ อ่า ปิด พี พี ก็ไม่สนุกสิครับ พื้นที่นี้เป็นพื้นที่ลับนะครับ มีแต่ผมรู้จัก เล่นมาตั้งแต่ตอนที่มาเล่นแล้วแต่โอ้ตอนนั้นมีลูกซองลูกซองอะไร ตอนนี้เซิร์ฟก็รีนะครับ เซ็งเลย ก็เลยมาถ่ายกันนะครับ ปิดไปก็ปล้นบ้านสบายสิครับ เออใช่ รู้ดีเป็นพอแล้ว ไม่เคยเอางามนะเอ่อทำ wooden wood shelter wood shelter นะครับ บ้านไม้ แล้วทำอันนี้ wood wooden door อ่า เรามาเริ่มอคติกับไม้ เป็นอคติ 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 หลักการฟาร์มพวกกวางนะครับ มันไม่ต้องมีธนู แต่ต้องทนหน่อยนะ เดี๋ยวผมเจอกวาง กวางมัน spawn เดี๋ยวฟาร์มให้ดูนะครับ ง่ายๆเลย ตอนแรกเรามีหินเนี่ยครับ แล้วย่องเข้าไปตีหนึ่งที พอมันกระโดดหนีมา พอมันหยุดแล้วเข้าไปตี วิ่งแต่อย่าให้มันรู้ แล้วพอใกล้มันก็ย่องแล้วก็ตี ประมาณสี่ทีครับ ส่วนหมูเนี่ยก็วิ่งแล้วก็ตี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  อู้นั่นไง พูดถึงก็มาเลย เดี๋ยวเป็นตัวอย่างให้นะ อืม น้องกวางจ๋า พี่รักน้องกวางนะ วันทูไอไปไปวิ่งวิ่งวิ่งไป เอาปล่อยปล่อยปล่อยเอาเฮ้ย เอาหาย นี่ เอาวิ่งเนี่ย อย่าให้เลื่อนมันรีสปาวนะครับ ไม่งั้นไม่ดี หนึ่งแล้วนะครับ สอง เนี่ย มันอาจจะยากหน่อยนะ พูดถึงแป๊บเดียวก็มาครับ สองนะครับ เราก็ทำไม เราย่องย่องมันจะไม่เห็น สาม ครั้งสุดท้ายแล้ว ครั้งสุดท้ายแล้ว มาให้ตีหน่อย มันจะฟาร์มยากนะ แรกๆ หลังๆนี่ ปัง อ้อง นี่ฮะ เป็นหลักการฟาร์ม ฟาร์มหมูอะ ฟาร์มหมูก็ไล่โฉบเลย ส่วนหมี ผมไม่ยุ่งนะครับ รอมีปืนพวกปืนลูกซองอะไรเงี้ย เดี๋ยวดูมันมีปืนใหม่มาไหม อ่า เหมือนเดิม อันนี้เอาไว้ล็อกประตูชินะ อืม นี่ เท่าเดิมอ่ะ อืม พี่หมู ฟาร์มหมูอ่ะ คงผมบอกแล้ว ไม่ต้องฟาร์ม หนุกเลย